สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวไฟผนังโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่น 48 LED นะครับก่อนหน้านี้เราเคยมีรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วแต่เป็นแสงสีขาวนะครับสำหรับตัวนี้ของเพิ่งเข้ามาจะเป็นแสงสีเหลืองวอมไวท์ผมก็เลยมารีวิวในลักษณะเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับว่าด้านในเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวชุดน็อตนะครับตัวชุดพุกอยู่ด้านในนี่ผมแกะมาดูก่อนหน้านี้แล้วมีคู่มือให้นะครับผมตัวพุกตัวนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับยึดเข้ากับตัวผนังได้นะครับหรือว่าเราจะใช้กาวสองหน้า 3M สีแดงก็ได้นะครับพุกพลาสติกตัวนี้เราจะเจาะเข้ากับตัวผนังก่อนแล้วก็จะขันตัวนี้เพื่อแขวนตัวไฟผนังเข้าไปนะครับมี bubble กันกระแทกมาให้ด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูตัวโคมกันนะครับตัวโคมด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับในตอนกลางวัน ด้านในเขาจะมีแบตเตอรี่ในการสำรองไฟเก็บไว้นะครับ shape ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวนี้ตัวโคมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับตัวหลอดค่อนข้างเด่นนะครับเป็นหลอดกระจกใสนะครับแล้วก็ตัวหลอดสะท้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวโดยการใช้กาว2หน้า 3M แปะนะครับผมจะแปะบริเวณนี้นะครับ2จุดเพื่อยึดเข้ากับผนังบ้านนะครับโดยที่ผมจะไม่อยากเจาะแขวนเพราะว่าไม่อยากใช้สว่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบการทำงานกันก่อนนะครับเบื้องต้นตัวนี้เนี่ยระบบการทำงานเขาสามารถเลือกโหมดการทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับถ้าดูจากคู่มือเนี่ยจะเห็นว่าเขาบอกว่าเปิดได้ทั้งหมด4โหมดการทำงานเลยนะครับโหมดแรกก็คือเขาจะเขียนว่า เป็นโหมด motion บวก dim นะครับหมายความว่าตัวไฟเนี่ยเวลาเรากดเปิดครั้งแรกปุ๊บใช่ไหมครับตัวไฟเขาก็จะสว่างขึ้นมาค่อนข้างจ้านะครับเดี๋ยวผมจะคว่ำแบบนี้แล้วกัน ไฟจะสว่างจ้าขึ้นมา 100% นะครับถ่ายแบบนี้ดีกว่า 100% นะครับแล้วก็จะมีบวก dim light หมายความว่าเวลาไม่มีคนเดินผ่านแสงเขาก็จะหรี่ drop ลงนั่นเองนะครับผม โดยที่แสงเขาจะหรี่ drop ลงก็ต่อเมื่อตัว motion sensor ซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับตรงตุ่มขาวๆตรงนี้นะครับไม่มีการจับการเคลื่อนไหวนะครับไฟเขาถึงจะเริ่ม drop ลงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนโหมดการทำงานที่2ผมอธิบายรอไว้ก่อนนะครับก็คือเป็น motion บวก off นะครับสำหรับโหมดนี้ไฟจะดับเลยทันทีเมื่อไม่มีคนเดินผ่านนะครับแล้วก็โหมดที่3จะเป็นโหมดที่สว่างค้างตลอด ทั้งคืนนะครับแต่จะสว่างแค่ 50% โหมดที่4นะครับไฟจะสว่างจ้า 100% นะครับและจะเป็นโหมดกระพริบ เมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูไฟเขาหรี่สักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาเป็นแสงสีเหลืองวอมไวท์ปัจจุบันแสงสีเหลืองวอมไวท์ก็ได้รับความนิยมสูงนะครับ เพราะว่าให้อารมณ์ค่อนข้าง modern นะครับ ผมว่า motion เขาจับเราอยู่ มันก็เลยไม่หรี่สักที เดี๋ยว เรา มาแปะ 3M สีแดงกันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งจริง ว่าเขา dim แล้วเนี่ยเขาจะสว่างน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ผมแปะตัวกาวสองหน้า 3M สีแดง ด้านหลังตัวโคมไฟผนังตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวกาวสองหน้าตัวนี้ แล้วก็จะไปแปะกับตัวผนังนะครับ ก่อนที่ จะ test เรื่องของระบบการใช้งาน แล้วก็ให้ลูกค้าดูแสงจริงกันนะครับ ในวิดีโอ ต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งจริงแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ จุดติดตั้งตรงนี้นะครับ ผมหาจุดที่ต้องการใช้งานจริง ๆ โดยที่ไม่ใช่ผนังกำแพงบ้าน แต่เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ บริเวณนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติจะมืดมากนะครับ เพราะว่าไม่มีแสงไฟเลย แล้วก็ไม่มีการเดินสายไฟเอาไว้นะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราไฟผนังมาติดจุดนี้เนี่ยน่าจะช่วยได้ ประกอบกับตรงนี้เนี่ยเป็นตัวด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งแสงแดดจะส่องถึงในช่วงเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นระบบ motion sensor ไว้ ซึ่งหมายความว่าเวลาไม่มีคนเดินผ่านไฟจะหรี่ drop ลงทำให้ตัวไฟเนี่ยช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงกับวัตถุประสงค์เรา คือเราต้องการส่องบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลารถเข้ามาจอดเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยจะมืด สังเกตว่าตอนนี้ไฟเริ่มหรี่ drop ลงแล้วนะครับ เวลาผมเอารถมาจอดเนี่ยแล้วผมลงรถนะครับ บริเวณตรงนี้เราก็จะได้ในเรื่องของแสงไฟนะครับ เผื่อมีตะขงตะขาบมีงูอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นได้นะครับ อันนี้คือโหมดการทำงานโหมดที่ 1 คือมีไฟหรี่นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดการทำงานผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นโหมด motion sensor เหมือนกัน แต่โหมดนี้เนี่ยเวลาไม่มีคนเดินผ่านไฟจะดับเลยนะครับผม ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะไม่ดีในกรณีที่ลูกค้าต้องการให้ไฟติด ตลอดทั้งคืน หมายความว่าเวลาเรายังไม่กลับบ้านนะครับ หรือว่าเรากลับบ้านดึกเนี่ย ถ้าเราเปิดโหมดที่ 2 ไฟจะดับเลย เหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดเลยนะครับ แต่จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการ save ไฟมาก ๆ เพราะว่าเขาจะไม่กินไฟหรี่เลยนะครับ อันนี้คือโหมดที่ 2 เดี๋ยวเรานิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ motion sensor ค่อนข้างไวนะครับเขาดับเลย เขาดับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนไหวดูนะฮะ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้คือโหมดการทำงานโหมดที่ 2 ก็คือไฟเขาจะสว่างจ้าเมื่อมีการเดินผ่านนะครับ และไม่มีการเดินผ่านก็จะดับทันที อันนี้คือโหมดที่2นะครับ ผมกดอีกทีนึงจะเข้าสู่โหมดที่3 โหมดที่3เนี่ย ทำความเข้าใจง่ายๆ ก็คือจะสว่าง 50% ตลอด ทั้งคืนเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ6โมงเย็นนะครับ6โมงครึ่งทุ่มหนึ่งไฟก็จะสว่างทันที แต่จะสว่างอยู่ในระดับเดียว Motion Sensor ไม่ทำงานนะครับ เป็นโหมดการทำงานโหมดที่ 3 นั่นเองสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบ Motion Sensor นะครับ กดอีกทีนึงครับ เป็นโหมดการทำงานโหมดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นโหมดที่ 4 เหมาะสำหรับลูกค้าที่ติดตามทางแยกหรือว่าต้องการเป็นจุดสัญญาณเตือน เวลามีการเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อท้องฟ้ามืด ไฟจะกระพริบนะครับ เป็นไฟแฟลชแบบนี้นะครับ เราอาจจะติดไว้ในจุดที่รถถอยไปใกล้ๆ และอาจจะชนตัวกระถางก็ได้นะครับ หรือว่า ติดไว้ที่สูงนะครับ เอาไว้เตือนเวลารถสูงวิ่งเข้ามาใกล้ เขาจะได้เป็นจุดสังเกตได้นะครับ เผื่อมีป้ายหรือมีจุดที่เราต้องการให้เขาสังเกตได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปการรีวิวนี้ก็ เป็นคลิปการติดตั้งจริงนะครับ ซึ่งผมจะใช้งานจริงเลยนะครับ ผมจะเปิดการใช้งานไว้เป็นโหมดที่ 1 เพราะว่าตรงกับวัตถุประสงค์การใช้งานที่สุดนะครับ แล้วก็แสงที่ผมได้รับเนี่ยถือว่า โอเคมากๆเลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบไฟโซล่าเซลล์นะครับ ก็สามารถติดตาม channel ของเรา แล้วก็ สนใจรุ่นไหนติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะติด แล้วก็ทำรีวิวตัวไฟโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ที่บ้านผม แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ๆ ที่เอามาใช้งานจริงนะครับผมพวกไฟกระพริบก็มีนะฮะไฟสปอตไลท์ solarcell นะครับ โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ